แตงกวาลูกเล็กน่ากิน ยายเห็นมันน่ากิน ยายจะยำแตงกวากับอกไก่กินแล้ว หั่นอย่างนี้เลย ชิ้นใหญ่ๆ เลย น่ากิน อันนี้อกไก่ต้ม เดี๋ยวใส่มะนาวก่อน ยำแซ่บๆ มะนาวก็ลูกน้อยหนึ่ง <laughs> สามลูกครึ่งจะพอเปรี้ยวไหมเนี่ย เพราะยายเป็นคนกินเปรี้ยว ทับเข้าไปให้มันออกมา ได้อยู่ น้ำปลา ชูรส แล้วก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมสูตรยายที่ทำไว้นิดหน่อยพอ เพราะว่าทำนิดเดียว ทำแค่ถ้วยเดียว อย่าใส่เยอะ แล้วก็คน คน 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 แล้วยายก็มีน้ำต้มไก่ใส่ไปนิดนึง จะได้มีน้ำ ชิมก่อนได้ที่ปะ ได้ที่แล้วนะ ใส่หอมแดง พริกซอย ผักชี ต้นหอม มันไม่เค็ม ใส่น้ำปลาอีกหน่อย อันนี้สังเกตว่ายายไม่ใส่ซอสนะ แซ่บ แล้วก็ใส่แตงกวาลงไป อันนี้จะเรียกว่ายำแตงกวาใส่อกไก่ หรือจะเรียกว่าอกไก่ ยำอกไก่ใส่แตงกวาดีเนาะ เพื่อนๆ ตั้งชื่อเอาแล้วกันนะ แต่ที่รู้ๆ ยายน้ำลายจะหกแล้ว เนี่ย ยายกินอันนี้นะ เย็นยายไม่กินข้าวเลยนะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า